สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูมื้อเช้านี้ก็จะเป็นเมนูต้มกะทิปลาสลิดใส่ใบมะขามอ่อนกันนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เพื่อนๆมาจ้ามาทานด้วยกันเลยเนาะนะคะ ทำใหม่ๆสดๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ต้มกะทิ นะคะ ปลาสลิดใส่ใบมะขามอ่อนเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆ ใครยังไม่ทานมาทานข้าวกับพี่นะคะ มาเลยจ้านะคะ นี่เลยค่ะ ทานไปเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ เช้านี้อย่างเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ โรยด้วยผักชีค่ะนะคะ ให้หอมๆไปเลยนะคะ โอเค เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ มาจ้ามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำมะขามนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากค่ะ ปลาสลิดต้องเอาไปตากแดดแห้งๆนะคะเพื่อนๆ อร่อยที่สุดเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตักแห้งๆนะคะ เวลาทำมันจะไม่เละ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ ที่ไม่ใส่ น้ำมะขามเปียก คือรู้อยู่แล้วค่ะว่า ใส่ ใบมะขามเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมะขามก็ได้นะคะ เป็นคนชอบทานข้าวก้นหม้อมากๆเลยเพื่อนๆแบบนี้เลย <laughs> จริงๆเป็นคนชอบทาน ยิ่งเป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ มันนิ่มอยู่แล้ว แต่ถ้าเรา เสียบปลั๊กไว้ใช่ไหมคะครึ่งวันอย่างเงี้ย แล้วก้นหม้อมันจะหอมมากเลยนะคะข้าวก้นหม้อจะหอมมาก ชอบทานมากที่สุดเลย ถ้ามีฟันมันก็โอเคนะเพื่อนๆถ้าไม่มีฟันนี่ก็คงไม่มีใครอยากกินเนาะ เป็นคนชอบทานข้าวก้นหม้อมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เพราะสมัยก่อนนี้ใช้ฟืนเนาะ หุงข้าว แล้วก็ พอใกล้สุกนี้รู้เลยว่า เวลาหุงกับฟืนเนาะ ข้าวมันจะสุกมันจะ ควันมันจะขึ้นแบบไหน คือวิธีการสังเกตเราง่ายๆเลยดูจากควันนะคะ กับข้าวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อร่อยที่สุดเลย แต่กะทิก็อย่าไปกินเยอะเนาะนานๆกินทีไม่เป็นไร ชอบทานถั่วมันนะคะ กินเสร็จอย่าลืมกินกล้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อสุขภาพค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ